มาเริ่มต้นข่าวพาดหัวกันจากนายกรัฐมนตรีเข้าพบนายเหลียงจุนอิงนะคะผู้บริหารของเกาะฮ่องกงค่ะหารือยกระดับร่วมกับรัฐบาลฮ่องกงพร้อมชื่นชมในศักยภาพของฮ่องกงที่เป็นศูนย์กลางทางการเมืองชั้นนำของโลกแล้วก็มีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่มีความเข้มแข็งด้วยนะคะ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เอกสถิตเพิ่มทองอินอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมจำนวนหกสิบห้าล้านบาท แสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอัน ตรงตำแหน่งกรรมการองค์การ ระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ร่วมหารือและรับประทานอาหารกลางวันกับพลเอกเตียบานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาบนเขาพระวิหารนะคะพร้อมยืนยันว่าเป็นการหารือเรื่องทั่วไปไม่มีเรื่องเขตแดนหรือคดีปราสาทพระวิหารค่ะ ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเตรียมตั้งศูนย์บัญชาการรับมือวิกฤตไฟฟ้าช่วงเดือนเมษายนแม้หน่วยงานการไฟฟ้าทั้งสามแห่งจะยืนยันว่ามีโอกาสที่จะเกิดแรงดันไฟฟ้าตกแต่ไม่ถึงขั้นไฟดับนะคะขณะที่ปลัดกระทรวงพลังงานยืนยันว่ามีปริมาณไฟฟ้าสำรองเพียงพอในช่วงที่พม่าหยุดจ่ายก๊าซและก๊าซธรรมชาติในประเทศก็ไม่ได้ขาดแคลนเพราะว่าเป็นคนละส่วนกันค่ะ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าปริมาณเงินทุนต่างชาติที่ไหลเข้าไทยในเดือนกุมภาพันธ์มีแนวโน้มลดลงจากเดือนมกราคมที่มีจำนวน สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐและการไหลเข้าได้เริ่มเปลี่ยนทิศทางจากตลาดหุ้นหันไปลงทุนในพันธบัตรระยะยาวและภาคอสังหาริมทรัพย์มากขึ้นค่ะ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเปิดเผยภาวะสังคมไทยในไตรมาส สี่ ปีที่แล้วพบว่าครัวเรือนมีการก่อหนี้เพิ่มมากขึ้นโดยยอดคงค้างสินเชื่อเพื่อเพื่อการอุปโภคบริโภคส่วนบุคคลมีมูลค่าสูงถึง สองล้านเก้าแสนล้านบาทนะคะและสินเชื่อบัตรเครดิตมียอดคงค้างกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทขณะที่การผิดนัดชำระหนี้เกิน สาม เดือนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรียืนยันว่ายังไม่มีการติดต่อจากกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในภาคใต้ในการเข้าเจรจากับรัฐบาลแต่ยืนยันว่าในส่วนของรัฐบาลพร้อมพูดคุยกับทุกฝ่ายโดยต้องไม่มีเงื่อนไขใดๆโดยเฉพาะเรื่องการแบ่งแยกดินแดนพร้อมปฏิเสธข่าวนายกรัฐมนตรีจะให้ผู้นำมาเลเซียเป็นคนกลางในการพูดคุยกับกลุ่มก่อความไม่สงบแล้วก็ปิดท้ายกันนะคะสวนดุสิตโพลค่ะประกาศงดทำ Exit Poll ในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อรักษาความเชื่อมั่นของสวนดุสิตโพลและป้องกันผลกระทบภาพรวมของมหาวิทยาลัยในยุคที่การเมืองมีการแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจนค่ะ เอาล่ะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าคนที่เป็นข่าวจะมาช่วยคิดช่วยทำกับเราช่วงต่อไปค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ สองล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ ยี่สิบ ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ตลอด หกสิบ ปี เรามุ่งมั่นทุ่มเททุกขั้นตอน เพราะเชื่อว่าคุณภาพที่ดีต้องพัฒนาไม่มีวันหยุด บริษัทไทยวาฟู้ดโปรดักต์จำกัดมหาชน หกสิบ ปี คุณค่าที่อยู่คู่สังคมไทย
ฮัช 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 มิสุมารุให้
โอ้ยนี่เขามาแล้ว
ไปกันดีกว่า งานเลยเราจ่อยเลย มิสุมารุให้
พุธนี้พบกับเพลงมันๆจากหนุ่มๆทั้งสี่ในเม็ดเล่ยอดรัก มาสกีคอนเสิร์ตแจ้งเกิดพุธนี้ สิบนาฬิกาสิบนาที
ทางบันไดหนีไฟไหมคะ บันไดหนีไฟไม่มีหรอกค่ะ สงสัยมันหนีไฟไปแล้วอะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย มิสุมารุ เบนซ์ทองหล่อ
ห้านาฬิกาสิบห้านาทีกำลังคุยกับ ผู้ถูกพาดพิงถึงเป็นข่าวสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้นะคะวันนี้เราจะช่วยคิดช่วยทำการรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลรองศาสตราจารย์ดรสุขุมเฉลยทรัพย์อยู่กับเราสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงเมื่อสักครู่เห็นเป็นข่าวแต่อันนี้มานั่งใน
ครับ
แต่แต่ผมผมยืนยันนะเมื่อวานได้ฟังข่าวนี่ผิดหวังนะ
รายการสด ใช่ไหมคะ
อ่าเพราะว่าก็คิดอยู่ว่า
ค่ะ
นะเป็น
น่าจะ
เป็นช่องทางหนึ่งใช่ไหม
แป๊บที่ทำให้เราคล้ายๆพอพอ
ครับ
ลุ้นน่ะลุ้นน่ะ
ปิดปั๊บเนี่ยมันรู้
อ่า
exit poll
ค่ะค่ะ
อ่า เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการประชุมด่วนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในทีมงานที่เป็นนักวิจัยทั้งหมดนี่ยี่สิบแปด คนนะครับ
อ่า
แล้วก็ที่ปรึกษาอีกห้าคน
อืม ค่ะ
ก็ปรากฏว่าพอกันเรื่องนี้ต่างๆเนี่ยก็เอาคนที่ลงเก็บข้อมูลในระยะนี้
ค่ะ ค่ะ
มาก็บอกโอ้โหโดนเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่า
อืม
โดนเยอะหมายความว่ายังไง
โดนคนที่ไปถาม
หมายความว่าอย่างเช่นเวลา ไปถามเนี่ยนะครับ
อ่าอ่า
คนเนี่ยค่อนข้างแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนี่ชัดเจนนะครับ สมมติเชียร์คนนี้เต็มที่เนี่ยก็จะตอบมาแบบแล้วก็ด่าอีกฝ่ายหนึ่งนี่
ครับ
อืม
คือคนเลือกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะมาถามอีกแล้วเหรอสวนดุสิตโพลเพิ่งมาเมื่อวานนี้อ้าวเราก็บอกเอ๊ะพื้นที่นี้ยังไม่ได้ลงเลยนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ปรากฏชัดเจนนะครับ
อืม
ก็ขอดูแบบสอบถามต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันมีแบบสอบถามในลักษณะของการชี้นำอยู่ด้วย
หมายถึงว่า
เราบอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ของเรานะ
ของคนอื่นที่อ้างว่าเป็นเราเงี้ยโอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่นะครับก็เป็นการพิมพ์แล้วก็โรเนียวอะไรต่างๆออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็บอกว่าให้เก็บไว้นะครับ
อืม
เพราะมันเป็นหลักฐานส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าเมื่อวานนี้ก็โหวตกัน นะครับว่าจะทำหรือไม่ทำอย่างไรนะครับ
ค่ะ อ๋อในกลุ่มคณะทำงานอ๋อค่ะ
ใช่ครับก็ปรากฏว่ามีส่วนหนึ่งนะครับเด็กหนุ่มสาวหน่อยเนี่ยก็บอกว่า
ค่ะ
อ่า
ขอให้ทำเพราะว่ามีการเตรียมการอะไรต่างๆมาแล้ว
ค่ะ
แต่พอที่ปรึกษาต่างๆเนี่ยก็มองบอกว่าไอ้มันจะได้ไม่คุ้มเสีย
อืม
และโดยเฉพาะสำคัญก็คือว่ามันอาจจะสร้างความแตกแยกได้หรือสมมติว่าเด็กเราลงไปเนี่ย เป็นพันๆคนเนี่ยไปเนี่ยถูกหลอกถามว่าเนี่ยที่มาถามหน้า
อ่า
คูหาเลือกตั้งเนี่ยว่าเลือกใครเนี่ยอาจจะตอบแล้วนะ เออหนูลองถามหน่อยสิว่าแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาเลือกใคร
อืม
ถ้ารอดถามอย่างนี้นะครับกกตก็บอกว่าผิดอะถือว่าเป็นการเผยแพร่เพราะฉะนั้นถ้าเด็กโดนจับสักคนหรือสองคนเนี่ย
อืม
นะครับมันก็ทำให้อารมณ์ในการทำงานมันค่อนข้างจะเสียไปเลย
เอ๊ะ ค่ะแล้วเราปกติเราต้องต้องฝึกต้องอบรมต้องให้ความรู้เด็กก่อนลงพื้นที่ไหมคะ
ให้ครับแต่ทั้งหมดเนี่ยอย่าลืมว่าเด็กเนี่ยเป็นพันคน
ค่ะ กลัวพลาด
นะครับกลัวจะพลาดตรงนี้เพราะว่าเด็กบางคนที่ก็ไม่ทันต่อเล่ห์เหลี่ยมหลายๆอย่าง
อืม ค่ะ ค่ะ
และเห็นว่าศูนย์สิบหกก็ถูกจับตามองในส่วนนี้ตลอด
คือ คือที่เสียดายไม่ใช่เลย
ครับ
เพราะก็จะเป็นการพิสูจน์กันนะนะ
ค่ะ
ว่าว่าเออตกลงที่เขากล่าวหา
อืม ใช้พื้นที่พิสูจน์ตัวเอง
อ่ามันใช้ใช้ผลไงอ่า
อ่า
ค่ะ
เคยเคยพูดว่าเอ่อผลเนี่ยพิสูจน์ โพ
ว่าคนนั้นนำคนนี้นำไปเลย
ค่ะค่ะค่ะว่าโพลไหนแม่น
แม่นหรือโพลไหนเอ่อเชื่อถือได้เพราะว่า
อะไรอย่างนั้น ค่ะค่ะ
มันยังต้องมีการสำรวจกันอีกหลายครั้งหลายคราในในสภาพที่ว่าเดี๋ยวนี้คนสนใจในลักษณะเป็นแบบ
ค่ะค่ะ
วิทยาศาสตร์มากขึ้นนะนะนะตรงเนี้ย
ค่ะค่ะค่ะใช่ใช่อาจารย์ทำมากี่ปีแล้วคะ Exit Poll
ทั้งหมดก็สิบเจ็ด สิบแปดปีฮะ
โอ้ยเนี่ยมาหยุดปีนี้นี่
ครับ แต่มันก็เฉพาะครั้ง
อ่า
เป็นประวัติศาสตร์
นี้ฮะพอดูสถานการณ์ต่างๆ
ไม่สิหยุดครั้งนี้มันจะหยุดต่ออีกสิเพราะว่าพอพอเขาคนเขารู้ว่าเออถ้าวิพากษ์วิจารณ์มากๆ
ครับ
แล้วเขาหยุด
ถอยนะ
อ่า ก็แล้วก็เขาก็แกล้งทำ
อ่าก็จะใช้ตรงเนี้ยเป็น
ครับ
เอ่อ
แต่ยังไงก็ตามก็คงจะต้องดูเหตุผลต่างๆประกอบไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรียกว่าที่ปรึกษาก็บอกเหตุผลมาแล้วมันเป็นการกระทบถึงมหาวิทยาลัยอะไรต่างมันเรื่องคาราคาซังมันหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเคลียร์ในส่วนนี้แต่ว่าก็เดินหน้าในจุดยืนของเราเนี่ยต่อไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อยาก
นะทีนี้
นะครับ
ให้กำลังใจ
ทีนี้ถาม
ครับ
นะฮะไม่เกี่ยวกับผลที่เขาบอกไม่สมควรเผยแพร่
ครับ
คาดว่าจะมีคนมาเลือกตั้งเท่าไหร่
ถ้า
จากโพลเนี่ยนะ
อืมอ่าค่ะ
นะครับ คงจะมากกว่าคราวที่แล้วแต่คงไม่มากนักกันนะครับ
นะคะ
คราวที่แล้วห้าสิบ
คราวแล้วห้าสิบเอ็ดเป็น
ห้าสิบ
ห้าสิบเอ็ดนะ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครั้งนี้ถ้าได้ถึง สิบห้าหรือเกือบเกือบหกสิบเนี่ยผมว่าประสบผลสำเร็จแล้ว
แต่อันนี้
อืม
อันนี้โพลส่วนตัวนะคะ
ครับ
ครับ
คุยกันหลายคนหญิงว่าไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงใช่ไหม
เอ๊ะผมกลับว่าถึงนะ
แล้วคะอาจารย์
ผมว่ามันมีการระดมพอสมควรนะ
อืม
นะเพราะผลนี้เนี่ย
คือ คือระดมส่วนหนึ่งนะ แต่คนเบื่อนะเยอะ
คือคือคำระดมในในในความรู้สึกของผมก็คือการที่ผู้สมัครเนี่ย
ค่ะ
ลงไปถึงพื้น
ลงไปทั้งหมดใช่
อ่
อ่า
ไหมฮะ
าค่ะค่ะ
อันเนี้ยนะ
ระดมหาเสียง
ระดมหาเสียงกันแบบว่าเดินตอกซอกอะไรหรือว่า
ครับ
ค่ะ
ชุมชน เหมือนอย่างบางคนคุยว่าห้าสิบแห่งมาทุกเนี่ยอะไร
อืม
ค่ะ
เงี้ยนะ
ค่ะ
ไอเนี้ยมันจะมีผลให้คนไปลงสูงไหม
แล้วคุณหญิงที่คิดว่าไม่ถึงห้าสิบเนี่ยเพราะอะไร
อืม
ค่ะเพราะว่าคุยกันหลายคนเนี่ย
ครับ
คือ
นี่นี่พวกอยู่บ้านมีรั้วสิ
อะไรนะคะผมอยู่
พวกอยู่บ้าน
บ้านมี
บ้านมีรั้วไม่
มีรั้วเออ
อ่า
คือหญิงไปเจอคนแล้วเขาก็จะถามนะคะว่า
อ่า
ดูคุณหญิงว่าใครได้อะไรสมมติก็จะถามอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
เองก็จะถามกลับไปว่าเอาแล้ว พี่ว่ายังไงคุณว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเบื่อไม่นั่นหรอกไม่ไปเลือกไอ้เนี่ยเพื่อนหลายคนก็ไม่เลือกหรอกไม่รำคาญอะไรเงี้ยคือจะไปทำนองนั้นนะคะเยอะเหมือนกันนะ
โอเค ครับ อืม จะมาคิดอย่างนั้นแหละครับ
นั่นน่ะสิคือเสียดายนะมีสิทธิ์
รำคาญไม่ได้นะ
มีสิทธิ์ของตัวเองแท้ๆนะต้อง
อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้อาจารย์เหมือนกับที่คุณหญิงว่าเนี่ยก็เยอะนะเพราะเหตุที่ว่า
ใช้
อืม
ตอนนี้ศูนย์ดุสิตโพลนี่ก็สำรวจทุกวันเลยนะ
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางโทรศัพท์ทางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทางโทรศัพท์เนี่ยตอบแบบคุณหญิงนี่เยอะ ไม่ไปแล้วฉันเบื่อจะตายมันมีแต่ทะเลาะกันอะไร
อืม เออฉันเบื่อเออใช่
นี่มีคนคิดจะแช่แข็งประเทศอยู่นะ
ต่างๆ
อุ้ยเออจริงด้วยนะ
มัวไม่ไปไม่ไปอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็กลายเป็น
เพราะฉะนั้นต้องไปใช่ไหม
เดี๋ยว
คือ
ถาม
อาจารย์
ไอ้การไปนี่มันไม่ได้หมายถึงการที่ว่าเราจะเลือกใครหรือไม่เลือกใครอย่างเดียวนะ
ไปไม่เลือกก็ได้
ครับ
ไปไม่เลือกก็ได้แต่ว่า
ใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ต้องไปใช้สิทธิ์เพื่อให้เห็นว่าเราอยากมีส่วนร่วมในการ
อ่าอ่า
ในประชาธิปไตยเนี่ยเป็นแบบประชาธิปไตย
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าผมไปลงกันน้อยๆนี่พวกแช่แข็งได้ใจนะ
ไม่ไม่
เอออันเดียวจะเอาผลการเลือกตั้งผู้ว่าเป็น
ครับอืมอืมเห็นไหม
เป็นสัญญาณบอกว่าเอ๊ะเห็นไหมคนไทยไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่สนใจหรอก
และที่สำคัญกว่านั้นนะครับถ้าไม่ไปเนี่ยเปิดช่องให้การทุจริตเลย
เอ
อ๋อ
หลายคนบอกว่าเช้าเนี่ยโอ้โหบัญชีว่างเต็มเลย
อ
อืม
พอใกล้ๆบ่ายสามโมงนะ
อ๋อกาลง
อืม
ลองกลับไปดูอีกทีสิครับ
กาใส่หีบอย่างเงี้ยเหรอคะ
เต็มหมดเลย
วิอาจารย์มันทำกันง่ายอย่างนั้นนะแต่เขาส่งส่งตัวแทนไป
อืม แต่แต่
โอ้โห
ก็
จับตา
ตัวแทนนั่นแหละต้องจับตาดีๆนะทีเนี้ย
เออเขาว่า เออเขาว่าอย่างเขาว่าอย่างนี้ว่าคือมันจะจะทำได้ง่ายตรงนี้แต่ว่า
จับตาตัวแทนใช่ไหม
<coughs> ปกติเนี่ย นี่อย่างผมไปเนี่ยผมต้องแจ้งเขานะในฐานะเจ้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ชื่อญาติผมที่ที่
เออเออใช่ใช่ต้องตรวจสอบ
อ่า
ที่ตายไปแล้วยังมีชื่ออยู่นี่บอกเลยว่า
อืม
เออ
ถอยตัดออกเขาตัดให้นะ
อืม
เออค่ะเอ๊ะ
อ่า
ผมว่าจะถามกกตเหมือนกัน
นี่อันนี้อันนี้ผีจริงนะอันนี้บัญชีผีจริงเพราะตายแล้วไง
ตายแล้วฮะ
ไอ้ที่ไม่ตายแล้วก็มีชื่อ
อ่า
ผี
มาเนี่ยผีปลอม
แต่ที่ผมแปลกใจก็คือเคยตัดไปทีแล้วทำไมยังมาอีกอ่ะ
ผีเปรต
อ้าวทำไมขอฟื้นขอฟื้น
อ๋อผีหลอกได้
อันนี้ถือว่า
ผีหรอ
เอาลืมไป
เป็นเปรตเพราะมาขอส่วนบุญได้ตังค์จ้างแล้วก็มาลงให้เขาอันนี้เป็นเปรตอ่าอืมเออต้องต้องใช้ต้องดูแล
อ่าอ่านะ อ่าไอ้พวกที่โวยวายว่ามีชื่อเข้ามาในบัญชีตัวเองมากนี่เจ้าของบ้านมีสิทธิ์นะฮะวันนั้นเลยว่าขอให้ตัดออก
คนมีสิทธิ์เหมือนกัน ค่ะ ณวันนั้นเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
วันนั้นได้เลย
อืม
คือเพราะว่าคิดว่าเขาหมดสิทธิ์ในเรื่องร้องไปวันที่ยี่สิบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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  ถ้าเราเป็นเจ้าบ้าน
อ่าแต่มันก็มีนะอาจารย์เมื่อคืนนี้ที่
อืม
แต่ว่า
ดูเนี่ยก็คือทั้ง
ถ้าไม่มีชื่อใครแล้วจะเพิ่มเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เรื่องของบัญชี
ครับ
อ่า
ซ้ำนะบัญชี
ค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่ซ้ำกันเนี่ย
ครับ
หรือเขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยย้ายเข้ามาหนึ่งปีเพราะหนึ่งปีจึงจะมีสิทธิ์นะ
อ่าจึงมีสิทธิ์
ค่ะ
อ่าเพราะหนึ่งปีเนี่ยปรากฏว่าบางบ้านเนี่ยไปตรวจพบเนี่ยเก้ สิบแปด ชื่อเอ๊ะบ้านหลังนึงมันอยู่กันได้ยังไง
อืมเก้าสิบแปดชื่อ
นะครับ อ่า
อยู่เป็นโกดังโรงงาน <laughs> หรือว่า
ผัดกันอยู่ผัดกัน
หรือว่าเป็นหอพัก
ใครกันอยู่นะฮะ
ยืนนะฮะ
ผัดกัน <laughs> ผัดกันยืนบ้านหลังนิดนึงเลยใช่ไหม
ผมพอพูดถึง พูดถึงนี่สังเกตจำได้ตอนที่อยู่อเมริกา
ค่ะ
พวกเวลาไปทำงานก็จะเช่ากลางวันคนนี้พวกกลุ่มนี้อยู่กลางคืนกลุ่มนี้อยู่ว่าจริง
เออจริงเหรอคะ
อืม
ๆนอนบ้านเดียวกันเนี่ยหก
ล่ะ
แปดเก้าคนเลย
อ๋อแต่อยู่กันคนละเวลา
ห้องเดียวอยู่คนละเวลาอืม
อืม
ตายเหมือนอะไรนะ
กะเช้ากะ
เหมือนละ
โรงแรมเ
เย็น
ครน่ะอ่ากะเช้ากะเย็น
หมือนเหมือนโรงแรมอ่ะ เอ
ครับ
นะครับ
อมาเป็นเขาเรียกอะไรนะโรงแรมที่เขาเช่าเป็น
อืม
เวลาใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
เป็นเวลาอะไรกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเลย
เพราะฉะนั้นยังไงสามมีนาคมนี้ต้องไปเลือกตั้งนะครับทางนี้เพื่อว่าปิดทางไอ้คนที่จะทุจริต
เออประหลาด ค่ะสำหรับชาวกรุงเทพ
มันเจ็บใจนะถ้าเราไม่ไปเลือกแล้วคนไปเลือก
อืม
แล้วไปเลือกแทนเราเนี่ยมันถือว่า
แล้วเลือกคนที่เราไม่ได้อยากได้เนี่ยเออ
เออยิ่งแล้วกันใหญ่เพราะฉะนั้น
เซ็งอารมณ์ไปเลย
ครับแต่ผมเนี่ยเป็นห่วงตรงที่ว่าถ้าคะแนนน้อยเนี่ยเพื่อนจะเอาไปอ้างอย่างที่พูดน่ะ
อ่า
อืม
ใช่ไหม
ฟรีซประเทศแช่แข็ง
อ่า ครับ
เขาไม่มองเลยบอกว่าโอ้ยที่เขาไม่ไปเลือกเนี่ยเพราะเขาเบื่อพวกคุณนักการเมืองไม่คิดถึงงั้นนะนะ
ประเทศไทย ไม่
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ไม่มีใครเห็นว่าอะไรตัวเองไม่ดีอะค่ะ
ทุกคนเห็นว่าถ้าถ้าทำอะไรขึ้นมาอย่างผมเคยจำนักการเมืองอาวุโสท่านหนึ่งบอกได้ว่าให้ดังไว้ก่อน
อ่า
อืม
คนจำชื่อได้
ดังดีไม่ดีก็เรื่องหนึ่งนะแต่เอาให้มีชื่อเสียงไว้ก่อน
อ่าอ่า ให้ใจติดปากคนอยู่ก่อน
เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะสร้างข่าวทุกอย่างนะ
อ่
ค่ะ
เลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งนี้
าอย่างเมื่อวานนี้อาจารย์ เนี่ยเลือกตั้งคราวนี้อาจารย์ดังกว่า
ดังเลย
ดังครับใช่ไหม
ผมเยอะเลยเนี่ย
ใช่ไหม
ดังกว่าผู้สมัครอีกบางคน
แต่แต่ผมผม
ออกข่าวทุกวัน
อ่าแต่ดังเท่าไหร่ผมก็เป็นห่วงเท่านั้น
ใช่ไหมดีขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องจริงๆเรื่องตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินก็น่าคุยเรื่องใต้
ครับ
อ่า
ก็น่าคุยเดี๋ยวพักครู่หนึ่งก็แล้ว
ครับ
ครับ
กันเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
วันนี้ก่อนตัดสินใจซื้ออสังหาริมทรัพย์รถยนต์หรือที่ดิน ลองแวะมาดูที่กรมบังคับคดีกับสินทรัพย์ขายทอดตลาด คุณอาจได้ของถูกใจในราคาที่เป็นธรรม
ไม่ต้องผ่านนายหน้า
ไม่ต้องปรึกษาทนายความ
เดินเข้ามาได้เลยครับ
Call Center ศูนย์ สอง แปด แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล อี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรม ให้ความเป็นธรรมนำความถูกต้องสู่สังคม
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
อุ้ยสมัครบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ดีกว่าครับ อุ่นใจกับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด ห้าแสน บาท ไร้กังวลกับค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุด สองหมื่น บาทต่อครั้ง บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ของธนาคารออมสินที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์เหนือระดับ
สำรวจความคิดเจาะลึกในความต่างเพื่อสร้างปรากฏการณ์แห่งความเข้าใจกับ The Pole เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์
เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์
แจวพุธนี้จะชวนไปเที่ยวตรอกลิเก ใครอยากติดต่อกับคณะไหนมาที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ จะอยู่ที่ไหนติดตามในแจ๋วนะคะ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ
ห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีกำลังคุยกันเรื่องกระเป๋านักเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยในเด็กคิดเด็กทำกันละกันแต่ว่ามาคุยเรื่องของการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สิน
ครับ
วันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งที่ข้าราชการระดับสูงสุดของกระทรวง
ครับ
โอ้นี่รู้สึกว่า
นะคะปลัดกระทรวงกลาโหมโดน
รู้สึกว่าจะไม่มีใครฟ้องร้องอ่ะนะแต่ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ว่าปกติเวลาคนระดับ
ค่ะ
สี่สิบเนี่ยนะเข้า
ค่ะสี่สิบขึ้นอันนี้สี่
สี่สิบขึ้น
อ่า
สิบเอ็ดอ่า
ครับ
ฮะจะต้องแจ้งทรัพย์สินก่อนเข้า
ค่ะ
อืม
แล้วพอตอนออกแล้วนี่ต้องแจ้งกลับต้องแจ้งอีกครั้ง
ก่อนเข้ารับ ราชการ เข้ารับตำแหน่งใช่ไหมคะอ่า
อ่าหลังจากพ้นตำแหน่งแล้วต้องแจ้งอีกที
ค่ะค่ะ
แต่เขาคงเปรียบเทียบกันนะ
โอ้มันต่างกันเยอะพอมาเป็นกรรมการ
ว่ามันเป็นตัวเลขที่ที่น่า
ครับ
องค์การคลังสินค้าค่ะ
สงสัยว่าอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
แต่ว่าประเด็นเรื่องของการเป็นกรรมการต่างๆเนี่ย มีการตรวจสอบนะฮะอย่างเช่นกรณีของพลเอกเสถียรที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับเพราะเหตุที่ว่าการที่ไปอยู่เป็นบอร์ดในชุดต่างๆนั้นก็ดีนะครับเขาก็จะดูทั้งเรื่องของเบี้ยประชุมเรื่องของค่าตอบแทนอะไรต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แต่ว่าไอ้กระแสเงินต่างๆที่ไหลเข้าแล้วก็มีการยักย้ายถ่ายเทไปฝากซึ่งทำให้
ค่ะ อืม
อาจารย์ของธรรมศาสตร์ท่านหนึ่งนะท่านอาจารย์สมบัตินี่ก็เรียกว่าอะไรพลอยเคราะห์กรรมไปด้วยนะครับมันก็กลายเป็นประเด็นที่
อาจารย์สมบัติเออ โดน ค่ะ
มีวิพากษ์วิจารณ์มาตั้งแต่บ่ายเมื่อวานเนี่ยนะครับที่มีการถามกันบอกว่าอ้าวแล้วถ้าคุณเป็นอาจารย์ผมยังถูกสัมภาษณ์นะแล้วถ้าคุณเป็นอาจารย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ จะทำงี้ไหม
เด็กที่ปรึกษาที่มาทำวิทยานิพนธ์ด้วยนี่จะรับตรงนี้หรือไม่อย่างไรนะครับผมก็บอกว่าต้องดูที่มาที่ไปแล้วปรากฏว่าครั้งเดียวไม่ใช่ยี่สิบล้านมาทีละครั้งละครั้งละครั้ง
อืม
อ่า
หลายครั้ง
แล้วเห็น
ค่ะ
นะครับ
เห็นถอนเข้าถอนออกกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่อาจารย์แต่ว่าพูดจริงๆนะในความสงสัยของ
ครับ
ครับ
เราในฐานะเราเป็นนักข่าวเนี่ย เราก็เห็นกันอยู่นะว่าข้าราชการระดับสูง หลายกระทรวงหลายคนทั้งอดีต ไม่รู้ปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ดูมีทรัพย์สิน
เกินตัว
มากมาย
อืม
อืม
คือเอาเงินเดือนบวกอะไรต่ออะไรบวกรวมๆกันแล้วเนี่ย
มันก็ยังไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่น่าทั้งชาติเนี่ยก็ไม่น่าจะได้มากมาย
ครับ
เงินเก็บเก็บไว้แล้วมันงอกได้ไหม
ขนาดนี้ เหรอคะ
ไม่
<laughs> มันมีรากแล้วมันก็กินสังเคราะห์แสง
คือน่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะตรงเนี้ย
ครับ
จากคลอโรฟิลอะไรอย่างงี้คือคือเรารู้สึกว่า ทำไมแล้วทำไมถึงต้องมาโดนอยู่ที่ปลัดอดีตปลัดท่านนี้ท่านเดียวทำไมไม่ตรวจทุกทุกทุกคนหรือ
ปกติเ
ปกติ
ว่า
ขาตรวจทุกคนฮะ
เขาตรวจอยู่แล้วฮะ
คือ แปลว่ามีวิธีการแยบยลเก็บเงินได้
ไม่
ไม่ไม่
ก็ไม่ใช่ก็คือคือ
แนบเนียนหรือว่าไง เพราะเราดูแล้วมัน
บัญชีแสดงทรัพย์สินนี้ทำทั้งหมดเนี่ยนะ
ปก
ใช่ค่ะแต่ว่าใน
ครับแม้กระทั่งคนที่
แต่
ฐานะสถานะ
เป็น
หมายความว่าอาจจะ
ที่ออกต่อสังคม
อธิการบดีอะไรต่างๆทั้งหมด
เขาอาจจะสุ่มอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ต่อสุ่ม คือเพราะว่าในสถานะต่อหน้าสังคมนี่ก็เห็นโอ้โหอะไรใส่นาฬิกาโอ้โหเรือนละหลายล้านอะไรเงี้ยคือแบบคือดูมันเกินสถานะข้าราชการฉัน
นี่เขาให้นะอันนี้ อันนี้เขาให้นะ
<laughs> กี่บาทคะเนี่ยจริงอิงเห็นในอาจารย์แต่งตัวสมถะจะตายนะดูรองเท้าอยากให้เอา
เออ
อย่าให้ดูนะฮะ
<laughs> อย่าอยากให้เนี่ยคือทำไมถึงต้องมาเป็นคนนี้
ครับ
ก็
อาจารย์บอกว่าสุ่มใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สุ่มอะฮะคือผมว่า บางทีมันอะไร คือเขามีอนุกรรมการมีอะไรต่างๆตรงนี้อย่างเวลา
อืม
ด้านเขาก็ดูน่าสงสัยไหมน่าสงสัยไหมอะไร
ค่ะ ค่ะอยากให้ปปชตรวจทุกคนไปเลย
นะ
ครับ
ทุกทุกคนไม่ทราบจะไหวไหมนะเพราะว่าตอนระยะหลังนี้มันก็ลดลงไปนะ
ค่ะ
ครับ
ถึงระดับหัวหน้ากองเลยใช่ไหม
ครับ
สี่หกอะไรเนี่ยนะ
อืม
มันสาเหตุที่สำคัญก็คือมันเป็นประเด็นที่พอบัญชีแจงทรัพย์สินต่างๆออกมา
ค่ะ
จากบัญชีที่แจงเนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นพิรุธไหม
น่าสงสัย
อืม
นะครับทั้งก่อนเข้าแล้วก็ออกตำแหน่ง
ไหม เนี่ยอย่างถ้าหลังเลือกตั้งเสร็จแล้วดูบัญชีอาจารย์ถ้าเกิดมันมีเงินเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
ก็น่าสงสัย
ขึ้นมาสัก
อ่
อะไรเงี้ยนะ
อ่า งั้นอาจารย์ช่วยใส่ให้ด้วยกันแล้วกันนะ
า แหมจะไปหาเป็นนอมินีซะเลยละค่ะ
อ่า อ่า อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ผมว่ามันก็อย่างที่ที่ ว่านะแต่ว่าโดยทั่วไปนี่ผมว่า มันมีคนร้องเรียน
อืม
ใช่คือคือโดยอย่างที่อาจารย์บอกคือปกติมีคนร้องเรียนแต่กรณีไม่มีคนร้องเรียนก็เลยเอ๊ะมีอะไรการเมืองเข้าไปในเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า
นะ ครับ อ่า คนอาจจะดูตรงนั้น
ครับ
อ่า
ก็ได้เพราะเห็นว่าท่านก็เพิ่งมีอื้อฉาวใช่ไหม
ก่อนหน้านี้มีข้อพิพาทมาอ่าอะไรอย่าง
อ่า
อ่าอ่า
นั้นใช่ไหมคะคือจริงๆแล้วถ้าให้ยุติธรรมต้องตรวจให้หมด หญิงว่านะ
อืม
คือรอร้องเรียนอย่างเดียวบางทีคนเขาก็เห็นเหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้วเรื่องคอร์รัปชันซึ่งบ้านเรานี่
ครับ
แต่ยังไงก็ตามพอถึงไอ้ตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ย
พูดแล้วก็ผิดหวัง ค่ะ
มันก็มีคนที่อยากจะได้เข้ามานั่งอยู่แล้ว
อ๋ออาจารย์บอกกำลังเลื่อยขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันไม่ต้องกลัวมันก็แซะกันไปแซะกันมานะครับ
เลื่อยขาอย่างเงี้ยอืมค่ะนี่เรื่องท่านนายกลงใต้วันพรุ่ง
ธรรมดา ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี้ อาจารย์ที่มาเลเซียเขาเหมือนกับมีคนเสนอ
ใช่
คือ
ว่ามาเลเซียน่าจะมาเป็นตัวกลางในการ
คืออย่างนี้
ตัวกลางอืม
เจรจาเพราะ
นั่นคือข่าว
ผู้ผู้ก่อการเราหนีไปอยู่มาเลเซียเพียบเลย
อืม
นั่นคือข่าว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วในพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะเมื่อวานซืนแม่ทัพภาคสี่ให้ให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่ว่าไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
ค่ะ อ่าฮะใช่
อยากให้เป็นตัวประสาน
ค่ะ
อืม
อยากให้มาเลเป็นตัวประสานมากกว่าเป็นตัวกลาง
อืมต่างกันเหรอคะ
ความแตกต่างระหว่างตัวกลางกับตัวประสานก็คือตัวกลางเนี่ยร่วมเจรจาด้วย
อืม
ค่ะอ่าฮะ
อ่าถ้าตัวประสานนี่คือเพียงนัดให้สองฝ่ายมาเจอกันตรงนี้
ค่ะ ให้เจอกัน เหมือนบ้านเราเคยเป็นตัวประสานหลายๆเรื่องศรีลังกา
อ่าอะไรเงี้ยนะครับ อ่าที่เขาลังไม่อยากให้
อะไรอย่างงี้
มาเลเป็นตัวกลางเนี่ยเพราะว่ามาเลถือว่ามีส่วนได้เสีย
กลาง อ่าถูกมีส่วนได้เสีย
อืม
อ่า
แน่นอน
แต่ว่าเรื่องของ
ส่วนได้เสียตั้งแต่ เรื่องคนสองสัญชาติตรงนี้นะ
อ่าใช่คนนี้ไปอยู่ที่เขาเยอะ
รวมทั้ง คล้ายๆจุดยืนของมาเลค่อนข้างชัดเจนอยากให้มีการตั้งสาอะไรนะเขตปกครองอิสระ
พิเศษ ใช่
แต่ว่าการที่บอกว่าพยายามที่จะให้ มาเลเซียเป็นตัวกลางเนี่ยก็เพราะเหตุว่ามาเลเซียเนี่ยเคยทำประสบผลสำเร็จมาแล้วกับฟิลิปปินส์นะฮะตอนนั้นที่เป็นตัวกลางให้แต่ผมก็เห็นด้วยครับการที่เป็นตัวกลางตรงนี้โดยมีส่วนได้เสียเนี่ย
ต้องไม่มีส่วนได้เสียใช่
มันมีโอกาสเอียงได้เยอะมันไม่เหมือน
ใช่ใช่ใช่
อ่า
กับกรณีฟิลิปปินส์ตรงนั้นครับ
คงต้องได้คุยกันอีกเดี๋ยวเดี๋ยววันจันทร์หน้าขอเชิญอาจารย์มาสลับวันนะคะท่านผู้ชมที่เป็นแฟนอาจารย์ติดตามวันพุธเพราะว่าผลการเลือกตั้งผู้ว่าออกวันอาทิตย์
ครับ ครับ อ่า
น่าจะออก ดึกๆมากๆหรือไม่ก็เกือบเกือบเช้า
ไม่
ทางการน่ะเหรอ
นะคะยังไม่ยังไม่เป็นทางการคือคงจะเห็นน่ะว่าใครน่าจะมา
อ่าแต่เขาบอกว่าประมาณสี่ทุ่มครึ่งไม่เกิน
สามทุ่มสี่ทุ่มนี่รู้แล้วครับ
นะเพราะกรุงเทพมันพื้นที่เล็ก
ครับ
ครับ
นิดเดียว ขอเชิญมาวันจันทร์นะคะเช้า
ครับ
ครับ
วันจันทร์เอาวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะเมื่อสักครู่คุยกันเรื่องกระเป๋านักเรียนว่าเราควรจะแบกหรือควรจะสะพายควรจะลาก <laughs> เล่าสมัยโบราณอะไรนะกระเป๋าสายการบิน
อ่าสมัยผมอยู่ม.ปลายถือกระเป๋าสายการ
สาย
สายการ
บิน
การบินอ๋อเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะเนี่ยว่ายุคนี้ก็เป็นอย่างนั้น
บิน แพนแอมเอส เอ เอสมาเท่
โอ้โหเอาไปดูเด็กสมัยนี้เขาหิ้วกระเป๋าอะไรเอา
ครับ
ครับ
ไปชมเด็กคิดเด็กทำกันค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ กระเป๋านักเรียนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้บรรจุความรู้ แต่ถ้าหากใส่มากจนเกินไปนั้น แทนที่เด็กๆอย่างพวกเราจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่ ก็อาจส่งผลเสียอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ
จากการสำรวจกลุ่มนักเรียนตัวอย่างของโรงเรียนประถมศึกษาในเขตกรุงเทพมหานคร พบว่าค่าเฉลี่ยของน้ำหนักกระเป๋าอยู่ที่ หก กิโลกรัม จากค่าเฉลี่ยน้ำหนักตัวของเด็กอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลกรัมค่ะ
สาเหตุที่กระเป๋านักเรียนของเราหนักเป็นเพราะอะไรคะ
บางวันนะคะเราเรียนวิชาภาษาไทยอาจจะมีหนังสือหลายเล่มค่ะเช่นประกอบการคือบางมีหนังสือแบบฝึกหัดสมุดแล้วก็มีใบงานหรือว่าหนังสือเสริมหลายๆอย่างค่ะ
วันหนึ่งผมเรียนหนังสือประมาณหกถึงเจ็ดวิชา แต่ละวิชาก็จะมีหลายเล่มนะคะหนังสือหลายเล่มนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าว่าวันวันหนึ่งผมจะแบกกระเป๋าหนักขนาดไหนครับ
ด้านศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็ก โรงพยาบาลรามาธิบดี เผยว่าเด็กนักเรียนควรหิ้วหรือถือกระเป๋าไม่ควรหนักเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ซึ่งหมายความว่าถ้าเด็กมีน้ำหนัก สามสิบ กิโลกรัม น้ำหนักของกระเป๋าจะต้องไม่เกิน สาม กิโลกรัมนั่นเองค่ะด้านสุขภาพ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพแผ่นหลังหลายท่านได้ออกมาเตือนว่า กระเป๋านักเรียนที่มีน้ำหนักมากเกินไปนั้น หรือการสะพายกระเป๋าที่ออกแบบมาไม่เหมาะสมกับสรีระของเด็ก เป็นสาเหตุของปัญหาด้านบุคลิกภาพ และแผ่นหลังตามมาในอนาคตค่ะ
ถ้าไม่อยากแบกกระเป๋าหนักคิดว่าจะมีวิธีไหนบ้างคะ
อืมใส่ล็อกเกอร์หรือใส่ใต้โต๊ะหรือจัดตารางสอนก็ได้ค่ะ
ถ้าต้องหิ้วกระเป๋าทุกวันอยากได้อะไรมาแทนบ้างคะ
ผมคิดว่าถ้ามี ไอแพด หรือแท็บเล็ตสักเครื่องที่สามารถใส่รวมทุกวิชาได้ ผมจะได้ไม่ต้องยกกระเป๋าหนัก ผมคิดว่ามันดีนะครับ
และนี่ก็คือหนังสือที่เราเรียนในแต่ละวัน ถึงแม้ผู้ใหญ่บางคนอาจจะมองว่านี่ไม่ใช่ปัญหา แต่สำหรับเด็กๆอย่างพวกเราที่ต้องทนแบกหนังสือพวกนี้ทุกวัน วันละหลายๆกิโล ก็คงไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนจริงไหมคะ เด็กหญิงแพรวาทพิทักษ์ ผู้สื่อข่าวอาสา เด็กคิดเด็กทำ รายงาน สวัสดีค่ะ
ค่ะฟังความคับข้องใจของเด็กซะบ้างนะผู้ใหญ่ไม่มาแบกมั่งไม่รู้หรอก
หนู
ถูกไหม
น้องเขาดูอึดอัดมากเลยนะ
ทำไมไม่เอาไว้ทำไมไม่เอาไว้ที่โรงเรียนนะคะ
เฮ้ยมึงบางทีมันต้องเอากลับมาทำกันบ้านไง
หรอแต่สมัยเราเรียนเรามีตู้ล็อกเกอร์แล้วก็มีลิ้นชักแล้วก็เอาไว้
ไฮโซอะนะ
ซึ่งก็ประเด็นก็คือว่าไม่เอากลับมาอ่านที่บ้านเลย
นี่ไงเขาต้องทำกันบ้าน
ไม่ทำกันบ้าน
เป็นเช่นทุกวันนี้
ไปตอนเช้าก็ไปลอกเพื่อน
ถึงเป็นเช่นทุกวันนี้
ประสบความสำเร็จ
ตอนเด็กๆได้ใช้แบบหนังสือสังคมหนาๆใช่ไหมก็ฉีกเป็นบทเอาสิ
อุ้ยตาย
แรงนะแยกชิ้นเลย
แยกชิ้นไปแล้ว
ไม่ให้รุ่นน้องได้ใช้เลยนะเรา
ไม่ใช่เอาไปเรียน
แล้วตอนสอบก็ไม่เหลือสักชิ้นหนึ่ง
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ เชิญต่างประเทศ
ก็เป็นอย่างที่บอก